สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ AutoMotorThailand ครับ วันนี้ผมอยู่ต่างจังหวัดครับ มาที่โรงงาน Ford ที่จังหวัดระยองนะฮะ Ford เขารุกก้าวเข้าไปอีกขั้นหนึ่งครับ ด้วยการที่จะมีการเปิดตัวรถใหม่เกิดขึ้นทั้งตัว กระบะนั่นก็คือ Ranger แล้วก็ตัว SUV อย่างตัว Everest ครับ จริงๆ แล้วก่อนหน้านี้เนี่ย Ford ค่อนข้างรุกหนักนะฮะ แล้วก็ในเรื่องของการรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ครับ เพิ่มการรับประกันเป็น 10 ปี พร้อมกับระยะทางในประมาณ 150,000 กิโล แต่วันนี้ Ford เตรียม launch product ใหม่ครับ ทั้งตัว Ranger ใหม่แล้วก็ Everest ใหม่ในหลาย ๆ รุ่นครับ เดี๋ยวผมพาไปดูรายละเอียดกันครับว่า Ford Ranger กับ Everest ใหม่นั้นมีอะไรใหม่ครับ เอาละครับมาเริ่มกันที่กระบะรุ่นธงของค่ายก่อนนั่นก็คือ Ranger ครับ Ranger แตกลายมาใหม่ แล้วก็กำลังจะมุ่งไปหากลุ่มลูกค้าในกลุ่มของที่เป็นในส่วนของ cab นะฮะหรือว่าในส่วนของกระบะตอนครึ่ง ต้องบอกไว้ก่อนว่าในส่วนของตัว4ประตูเนี่ยเรียกว่าเขาติดลมบนอยู่แล้วสำหรับรถรุ่นนี้ การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ครับเริ่มจากที่กระจังหน้าฮะ เห็นไหมฮะจะมีชุดหน้ากระจังที่ใหม่ขึ้น แล้วก็เน้นสีดำเข้ามาเป็นตัวแต่งเพิ่มเติมครับ เช่นในเรื่องของล้อแม็กนะฮะในเรื่องของหน้ากระจังในเรื่องของกระจกมองข้าง และอีกหนึ่งออปชั่นเด่นๆ ที่มาพร้อมกับรุ่นนี้ครับ นั่นก็คือฝาปิดกระบะที่เปิดปิดได้ด้วยระบบไฟฟ้า แล้วก็ใช้งานควบคุมจากรีโมทคอนโทรลครับ อันนี้จะเป็นออปชันที่เสริมเข้ามานะครับ แต่สิ่งที่ Ford กำลังจะเน้นอย่างที่เมื่อกี้ผมบอกในส่วนของกระบะตอนครึ่งนะฮะ นั่นก็คือตัวนี้ครับ XL Street ครับ รถคันนี้ครับ ต้องบอกว่าได้ดีไซเนอร์ชาวออสซี่มาช่วยออกแบบครับ แล้วก็จะไปหากลุ่มลูกค้านะฮะที่จะเป็นกลุ่มของกระบะตอนครึ่งมากยิ่งขึ้นครับ ณวันนี้ครับ Ford จะลุกเข้าไปหากลุ่มรถซิ่งมากยิ่งขึ้น โดยการ ใช้ เส้นทางของมอเตอร์สปอร์ตในการเข้าไปหากลุ่มลูกค้ากลุ่มนี้ โดยการจะมีการเปิดตัวทีมแข่งพร้อมกับลงแข่งในรายการแข่งต่างๆของบ้านเรานะครับ โดยการนำ Ranger ไป modify เพิ่มเติม แล้วก็ใช้เป็นรถแข่ง แต่ DNA เหล่านั้นถูกถ่ายทอดมาสู่ Ranger XL Street ที่เห็นอยู่ด้านหลังครับ สติกเกอร์สีแดงที่มีคาดเข้ามานะฮะ รอบๆคันล้อแม็กสีดำด้วยนะครับทำให้ XL Street รุ่นนี้ดูดุดันมากยิ่งขึ้นครับ ส่วนภายในครับ ภายในจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากสักเท่าไหร่นะฮะ ยังคงไว้เป็นแบบของรุ่นก่อนหน้านะครับ แต่ในส่วนของจอทัชสกรีนหรือการใช้งานในเรื่องของระบบความบันเทิง รวมถึงลิงก์เชื่อมต่อกับ Apple CarPlay และ Android Auto เขาบอกว่ามีมาให้ครับ แน่นอนครับว่า Ranger มีการปรับปรุงใหม่แล้วนะครับ Everest ก็ไม่น้อยหน้าครับเขาปรับในส่วนของกระจังหน้าที่เพิ่มเข้ามาฮะแล้วก็พร้อมกับตัวอักษรที่เป็นตัวนูนคำว่า Everest อยู่บนฝากระโปรงเดิมทีแล้วครับ เรียกว่าร้านตกแต่งภายนอกเนี่ยจะเป็นที่นิยมมากๆนะครับสำหรับตัวอักษรที่นูนแบบนี้แต่วันนี้ Ford ให้เป็น เรียกง่ายๆว่าเป็นอุปกรณ์ติดรถมาจากโรงงานเลยครับก็บริเวณนี้หน้าตารูปลักษณ์ที่ดูเปลี่ยนแปลงใหม่ดูสวยงามมากยิ่งขึ้นทั้ง Ford Everest แล้วก็ Ford Ranger นะครับใช้เครื่องยนต์บล็อกเดียวกันก็คือมีอยู่ 2 ขนาด 2.2 ลิตร 160 แรงม้าเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะครับอีกหนึ่งรุ่นจะเป็น 2.0 ลิตรแต่มี 2 ขนาดเทอร์โบให้เลือกนั่นคือเทอร์โบลูกเดียวอัตรากำลัง แรงม้าสูงสุดที่ 180 แรงม้าแล้วก็เทอร์โบคู่อยู่ที่ 213 แรงม้าพร้อมกับแรงบิด 500 นิวตันเมตร
เกียร์อัตโนมัติและเกียร์ธรรมดา 6 สปีดครับ สำหรับเครื่องยนต์ 2.0 ลิตร bi-turbo ครับจะมากับระบบส่งกำลังแบบอัตโนมัติ 10 สปีดครับส่วนรุ่นเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรเทอร์โบเดี่ยวนะฮะจะเป็นในส่วนของเกียร์ธรรมดา 6 จังหวะซึ่งจะมีอยู่ในรุ่น Wildtrak เท่านั้นครับ
ตรงนี้เขาเพิ่มเติมความแข็งแกร่งให้กับเครื่องยนต์แล้วก็เกียร์ใหม่ครับเครื่องยนต์เนี่ยตัวปิดฝาครอบเครื่องด้านหน้าเปลี่ยนใหม่ตัวห้องเครื่องยนต์นะครับ ทำมาใหม่เพื่อความแข็งแกร่งชุดเกียร์ครับเปลี่ยนตัวปั๊มใหม่นะครับที่ผลิตมาจากโลหะเพราะฉะนั้นเขาจะเน้นในเรื่องความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น ตรงนี้ครับทั้งหมดครับเป็นเรื่องราวที่ Ford กำลังนำเสนอนะครับทั้ง Everest ใหม่แล้วก็ Ranger ใหม่ครับการปรับปรุงนะครับในด้านรูปลักษณ์อาจจะไม่เยอะมากมายนักแต่ความโดดเด่นของเขานั่นก็คือความ แกร่งความดุดันจากชุดกระจังหน้าจากล้อแม็กครับจากอุปกรณ์ที่เสริมเข้าไปแล้วก็ในเรื่องของเครื่องยนต์ที่มีการปรับปรุงใหม่ครับเพื่อเสริมความแกร่งให้กับทั้งเครื่องยนต์แล้วก็เกียร์นะครับ ส่วนราคาท่านผู้ชมอยากรู้แล้วล่ะราคาอยู่ตรงนี้ครับ น่าสนใจครับกับการลุกเป้าหมายใหม่ในครั้งนี้นะครับรวมถึงในส่วนของที่ Ford ต้องการให้เป็นลูกค้ากลุ่มใหม่ของเขานั่นก็คือในส่วนของรถเตี้ยนั่นเองนะครับหรือตัว XL Street ครับที่มีการดีไซน์จากวิศวกรชาวออสซี่ครับครั้งนี้มาจำหน่ายครั้งแรกในเมืองไทยครับน่าสนใจเลยทีเดียวครับทั้งหมดก็เป็นเรื่องราวที่ Ford นะครับกำลังเปิดตัวรถรุ่นใหม่ทั้ง Everest แล้วก็ Ranger ใหม่ในโมเดลปี 2020 กับของแต่งที่มามากมายครับ ตรงนี้ครับขอจบรายงานไว้เพียงเท่านี้กับ Ford Ranger และ Ford Everest ใหม่ครับฝากกดไลค์กันไว้ด้วยครับกับ AutoMotorThailand รวมถึงกด Subscribe แล้วกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับชมข่าวสารความเคลื่อนไหวรวมถึง ผลทดสอบรถยนต์รุ่นต่างๆที่เราเตรียมนำเสนอท่านผู้ชมได้รับชมกันครับหรือช่องทางอื่นๆนะครับทั้งเว็บไซต์ Auto World Thailand และ Facebook Fanpage Auto World Thailand ครับลากันตรงนี้กับ Ford Ranger และ Ford Everest 2020 ครับสวัสดีครับ